สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ในคลาสนะคะ ไปดูร้าน miniso นะคะ ที่เป็นร้านที่ import มาจากญี่ปุ่นนะคะว่าในร้านเนี่ยขายอะไรนะคะ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เรากำลังจะเข้าไปแล้วนะคะ ร้าน miniso นะคะอยู่ชั้น 3 ค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะก็โอ้ยถึงพอดีเลย
อุ้ย
ถึงพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปดูกันนะคะว่าในร้าน miniso ขายอะไรบ้างค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นส่วนของกระเป๋าค่ะ เป็นกระเป๋าเคียงนะคะ กระเป๋าถือกระเป๋าสะพายนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกกระเป๋าตังค์ใบกลาง ใบเล็ก หรือว่าใบใส่เหรียญนะคะ ค่ะในส่วนของเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องประดับนะคะ ก็จะมีพวก underwear ต่างๆนะคะ เสื้อในกางเกงในรวมถึงรองเท้านะคะ แล้วก็ถุงเท้าค่ะ ที่เอาไว้เดินในบ้านหรือว่าเดินในห้องน้ำนะคะ รวมไปถึงตุ้มหู กิ๊บต่างๆนะคะ ของ accessory ต่างๆ เอาไว้สำหรับผู้หญิงที่สนใจเกี่ยวกับการแต่งตัว รวมถึงแว่น หมวก นาฬิกา ที่มีราคาค่อนข้างถูก แล้วก็สามารถใส่ได้ตามแฟชั่นเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของของใช้จิปาถะนะคะ ก็จะมีพวกผ้าเช็ดมือลายน่ารักน่ารักนะคะ เครื่องถุงใส่ซักผ้า พวกขวดน้ำ แก้ว ของที่สามารถนำเป็นของขวัญปีใหม่ หรือว่านำไปแจกเพื่อนในช่วงเทศกาลต่างๆ ได้ค่ะ รวมไปถึงพวกกาน้ำร้อน ถ้วยชามนะคะ หรือว่าแก้วต่างๆนะคะ ที่มีหลายขนาดหลายสไตล์เลยค่ะ ค่ะในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นพวกหมอนและตุ๊กตาค่ะหมอนรองคอต่างๆตุ๊กตาหลายขนาดแล้วก็มีพวกหมอนหนุนหัวใบเล็กใบน้อยนะคะรวมทั้งพวงกุญแจด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ช้อปปิ้งนะคะแล้วก็เดินภายในร้านครบแล้วนะคะทุกโซนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หรือว่าของ gift shop ต่างๆหรือว่าตุ๊กตานะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการซื้อของใช้นะคะที่ถูกและดีคุณภาพเนี่ยใช้ได้นะคะก็มากันที่ miniso ได้เลยนะคะและที่นะคะเป็น miniso สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะซึ่งใกล้กับมอรังสิตเรามากๆนะคะหวังว่าร้านนี้จะเป็นหนึ่งไอเดียสำหรับคนที่จะซื้อของนะคะบ๊ายบาย